บทที่ 10 ความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับความรู้ทางจิตวิญญาณประสานกัน คือนัสซิมฮาราเมน นักฟิสิกส์ระดับโลกที่จัดว่าเก่งที่สุดในขณะนี้ไม่เคยเรียนจบมหาวิทยาลัย แต่การค้นพบของเขาอยู่ในระดับที่สมควรได้รับรางวัลโนเบล นั่นคือ เขาค้นพบภาพเรขาคณิตที่เป็นรูปแบบที่สร้างจักรวาล เขาบอกว่าในอะตอมมีที่ว่างอยู่ถึง 99.99999% ที่ว่างที่เราเข้าใจว่าว่างนี้ที่จริงไม่ได้ว่าง แต่เต็มไปด้วยพลังงาน พลังงานที่เขาพูดถึงก็คือตัวโฟตอนที่กำลังเคลื่อนเหมือนคลื่นนั่นเอง โฟตอนเหล่านี้ก็คือสิ่งที่แตกตัวออกจากธาตุรู้อมตะ ซอส ฉะนั้น โฟตอนเหล่านี้ล้วนมีธาตุรู้ consciousness อยู่ทั้งสิ้น และโฟตอนทุกตัวจะเชื่อมโยงถึงกันหมด จักรวาลนี้ก็คือมหาสมุทรผืนใหญ่ของตัวโฟตอนที่ประสานกันหมดเป็นผืนเดียว การค้นพบนี้นำไปสู่ทฤษฎีองค์รวม Unified Theory ที่ไอน์สไตน์เรียกทฤษฎีสรรพสิ่ง The Theory of Everything แต่ยังค้นไม่พบก็มาตายเสียก่อน นัสซิมจึงสามารถอธิบายกลไกทางฟิสิกส์ของจักรวาลให้ประสานกับเรื่องธาตุรู้ วิญญาณขันธ์ consciousness หรือประสานควอนตัมฟิสิกส์กับเรื่องจิตวิญญาณ โดยย่อยความรู้ที่ซับซ้อนให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้น เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กล้าบอกว่าธาตุรู้ consciousness ของมนุษย์ไม่ได้มีอยู่ในสมอง แต่อยู่ในทุกอณูของร่างกายและของจักรวาล ซึ่งแตกต่างจากนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่น ส่วนมากแล้วพูดเหมือนกันหมดว่าธาตุรู้อยู่ในสมอง เพราะนี่เป็นโมเดลการอธิบายที่อยู่ในตำรา จึงไม่มีใครกล้าพูดออกนอกกรอบ เพราะจะเสี่ยงต่อการถูกมองว่าเป็นคนนอกคอก และถูกกีดกันออกจากสังคมนักวิชาการ อนาคตจะมืดมนทันที อาจตกงานได้ คุณนัสซิมจึงกล้ามาก เขาบอกว่าการจะเข้าใจการทำงานของจักรวาลได้ดี มนุษย์ต้องมีระดับความรู้สึกตัวที่สูงมาก ซึ่งจะได้จากการทำสมาธิ ตัวเขาเองทำสมาธิเป็นอาจิน และเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นมาก ที่จะช่วยให้สื่อสารกับจักรวาลได้ นัสซิมฮาราเมนจึงสามารถประสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณได้อย่างเนียนมาก โดยไม่ได้ขัดแย้งกับความรู้ทางจิตวิญญาณที่มาจากต่างมิติ เช่นคุณราพูดเรื่อง The Law of One All is one and one is all หรือที่คุณเซสพูด All that is ทฤษฎีองค์รวมของนัสซิมที่อธิบายการทำงานของจักรวาลอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ กลับมาตอกย้ำความรู้ทางจิตวิญญาณเหล่านี้ได้อย่างลงตัว หากยังไม่มีใครมาท้าทายทฤษฎีองค์รวมของเขา ยังทนต่อการพิสูจน์ได้แล้วล่ะก็ เขาอาจจะได้รับรางวัลโนเบลในอนาคต ความรู้ของเขาจะนำพามนุษย์ เข้าสู่วิถีอย่างที่ถ่ายทอดในซีรีส์ Star Trek ที่คนสามารถขึ้นยานอวกาศ แวะไปหาเพื่อนที่อยู่ดาวอังคาร แล้วพากันไปรับประทานอาหารที่ดาวพฤหัส ไปดูหนังต่อที่ดาวเนปจูน การท่องจักรวาลจะกลายเป็นวิถีชีวิตธรรมดา เหมือนมนุษย์ต่างดาวที่เขาทำได้มานานแล้ว พวกเขาจึงมาถึงโลกได้อย่างง่ายดาย มาสื่อสารกับมนุษย์ผ่าน Crop Circle ในทุ่งข้าวสาลี เขาบอกว่าวิถีชีวิตเช่นนี้อยู่ใกล้นิดเดียว เพียงแต่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายของโลกต้องเปิดใจกว้าง อย่าทำงานโดยขายจิตวิญญาณ เพียงเพราะเห็นแก่เงินตัวเดียว ทำให้จมปลักกับทฤษฎีเก่าๆที่ล้าสมัยแล้ว เราจึงได้เดินมาถึงจุดที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับความรู้ทางด้านจิตวิญญาณ spiritual knowledge ประสานกลายเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว ดิฉันเลี่ยงใช้คำว่าความรู้ทางศาสนา เพราะความรู้ทางศาสนา แตกต่างจากความรู้ทางด้านจิตวิญญาณ spiritual knowledge แม้จะพูดเรื่องเดียวกัน แต่เพราะความรู้ทางศาสนา มีส่วนที่ถูกบิดเบือน และใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมมนุษย์ โดยเฉพาะศาสนาที่มีพระเจ้า เช่น คริสต์ อิสลาม เป็นต้น บัดนี้เราก็ทราบต้นตอของสรรพสิ่งที่เรียกว่าซอส ธาตุรู้อมตะ ที่ต้องการหาประสบการณ์ จึงแตกตัวออกมาเป็นโฟตอนเมอร์คาบา จักรวาลทั้งหมดเกิดจากโฟตอนสองตัวแรกนี้ ที่จับตัวกันเป็นภาพเรขาคณิต ที่แตกต่างกัน ดังที่ได้อธิบายแล้วในบทต้นๆ นี่คือพระเจ้า God's Logos อิโลฮิม เยวา พระพรหม พระกฤษณะ นิพพาน เต๋า ที่สร้างสรรพสิ่งในจักรวาล ในที่สุดทุกสิ่งอย่างก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าโฟตอนและสนามพลังงาน Photon and Force Field ที่มีระดับความถี่แตกต่างกันเท่านั้น โลกมนุษย์และดาวเคราะห์อีกหลายแห่ง ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเวทีของการหาประสบการณ์หลากหลายของเหล่าชาวแสง เฉพาะในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา ก็มีดาวเคราะห์นับพันล้านดวง ที่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์ เมื่อจบกระบวนการเรียนรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่ตั้งใจหามาแล้ว ล้วนต้องกลับบ้านเดิม กลับไปสู่ความเป็นแสง ที่เป็นสภาพดั้งเดิมของตนเองเหมือนกันหมด รายละเอียดอยู่ที่การเดินทาง จากจุดกไปสู่จุดขอ ที่จิตวิญญาณของแต่ละท่าน อาจจะเลือกเดินเส้นทางที่แตกต่างกัน บ้างก็เดินอ้อม บ้างก็เดินตรง บางคนอาจจะติดกับดักของอวิชชานานกว่าบางคน ติดอยู่ในวงจรของกฎแห่งกรรม จึงวิ่งรอบถนนวงแหวนของสังสารวัฏกว่าจะหาทางกลับบ้านได้ ก็ผ่านประสบการณ์มากมาย นำกลับมาเล่าให้เพื่อนชาวแสงฟังได้ แต่โดยภาพรวมของชีวิตแล้ว ก็มีเพียงเท่านี้ ดังในรูปที่นำเสนอ ซึ่งดิฉันได้อธิบายอย่างครบวงจรแล้ว ก่อนอวิชชาผ่าน Star Trek ปี 1966 เป็นครั้งแรกที่จีน เรดแดนเบอรี่ คิด เขียนบทและสร้างซีรีส์นิยายวิทยาศาสตร์ Science Fiction เรื่อง Star Trek ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกลุ่มคนสามานวิเคราะห์ว่า กลุ่มคนสามานต้องการให้คุณจีน รอดแดนเบอรี่ช่วยเปิดเผยความลับเรื่องมนุษย์ต่างดาวและเหตุการณ์ต่างๆ ในระดับกาแล็กซี่ที่ได้เรียนรู้จากมนุษย์ต่างดาว ในลักษณะของภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้กลายมาเป็นซีรีส์เรื่อง Star Trek ที่ดังมากอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ จึงคิดว่าคุณจีน และแดนเบอรี่ต้องรู้เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว และข้อเท็จจริงในระดับกาแล็กติกไม่น้อย รวมทั้งคนที่มีส่วนเข้ามาเขียนบทให้กับเรื่อง Star Trek ผู้เชี่ยวชาญจึงบอกว่า การดู Star Trek ต้องดูอย่างเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง มากกว่าดูเป็นหนัง เขาจึงสามารถผลิตผลงานที่มีความคิดลึกซึ้ง และก้าวหน้ามากเกินยุค อันเป็นข้อเท็จจริงต่างๆของจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ต่างๆ ที่มีมากมาย สภาระดับกาแล็กซี่ Galaxy Federation Holodeck ซึ่งไม่ต่างจากโมเดลของมนุษย์โลกในขณะนี้ คือ มนุษย์กำลังอยู่ใน holodeck ขนาดเท่าโลกที่เหมือนจริงทุกอย่าง จนทำให้เราเข้าใจผิด อันเป็นที่มาของอวิชชาและมายา และยังมีตัวละครที่เรียกบร็อก ชีวิตที่เป็นครึ่งชีวภาพกับครึ่งเครื่องจักรที่สามารถเก็บความรู้ของเผ่าพันธุ์ต่างๆในกาแล็กซี่พันกว่าชนิด ทำให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมีอำนาจมากในจักรวาล เทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ใน Star Trek Series เมื่อ 40 ปีก่อนก็ล้วนกลายเป็นเครื่องมือที่มนุษย์ใช้กันในทุกวันนี้ คุณคอรีกูดซึ่งมีประสบการณ์มากมายกับมนุษย์ต่างดาว ได้เล่าว่าสังคมที่เขาเคยประสบมาไม่ต่างจากเรื่องราวที่เขาถ่ายทอดใน Star Trek เช่นการประชุมสภาระดับกาแล็กซี่ของมนุษย์ต่างดาวกลุ่มต่างๆ ที่ไม่ต่างจากองค์การสหประชาชาติ ดาวเคราะห์ที่มีแต่น้ำไม่มีพื้นดินเลย ก็ได้มาเป็นตอนหนึ่งของซีรีส์ Star Trek Voyager ที่จริงแล้วหัวข้อนี้ควรเป็นบทหนึ่งของหนังสือเล่มนี้แต่ได้ตกหล่นมาพบหลังจากที่ทางสำนักพิมพ์ได้เริ่มจัดหน้าแล้วเพื่อกันความยุ่งยากในการเรียงลำดับของบทต่างๆใหม่ ดิฉันจึงตัดสินใจนำมาแทรกไว้ในบทนี้แทนสาเหตุที่จู่ๆนำเรื่อง Star Trek ขึ้นมาพูดเพราะช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ได้นั่งดู Star Trek Voyager เป็นเพื่อนสามี เรียกได้ว่านานๆครั้งเพราะไม่สนใจดูหนังโทรทัศน์มาหลายปีแล้ว ส่วนใหญ่จะนั่งทำงานตามลำพัง ฟัง YouTube เพื่อหาข้อมูลต่างๆทางด้านจิตวิญญาณมากกว่า และดิฉันได้กลับไปสอนเมืองไทยถึง3เดือนกว่า จึงรู้สึกเกรงใจสามี วันหนึ่งจึงตัดสินใจนั่งดู Star Trek กับเขาหน่อย พอมาตั้งใจดูจริงๆกลับเห็นแต่ข้อมูลที่ย้ำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาจากผู้มีประสบการณ์เรื่องมนุษย์ต่างดาวเช่นคุณเดวิดเวลครอสคุณคอรีกูดคุณแอมมอรีสมิธและสามารถเชื่อมโยงกับความรู้เรื่อง ก่อนอวิชชาที่ได้ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ไปไม่นานนี้เอง จึงสามารถดูอย่างให้ความสนใจเหมือนดูสารคดีแต่สนุกกว่า เมื่อ 30-40 ปีก่อน ดิฉันดู Star Trek แบบเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ที่สนุกตื่นเต้นเป็นสิ่งแปลกใหม่ภาษาเทคนิคต่างๆที่ใช้ใน Star Trek ก็ฟังไปอย่างนั้นเองไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรเพราะตอนนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตความรู้เรื่องจักรวาลมนุษย์ต่างดาวยังไม่กว้างขวางเท่าบัดนี้ ศัพท์แสงต่างๆที่ใช้ใน Star Trek เมื่อ 30-40 ปีก่อนล้วนเป็นภาษาที่คนทั่วไปไม่เคยได้ยินเพราะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ ซึ่งยังไม่ได้ใช้กัน บัดนี้ศัพท์เหล่านั้นได้ใช้กันอย่างกว้างขวางในอินเทอร์เน็ต เช่น คำว่าอัปโหลด ดาวน์โหลด อัลกอริทึม เป็นต้น ย้ำให้เห็นว่า กลุ่มคนที่เขียนบทให้กับ Star Trek ต้องมีความรู้เรื่องจักรวาล มนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดไปไกลมากทีเดียว จึงสามารถผูกเรื่องราวของสังคมอนาคตในอีก 200-600 ปีข้างหน้า ได้อย่างชัดเจน แม้เรื่องแผนที่ของกาแล็กซีทางช้างเผือก ที่แยกเป็น4ส่วนที่จะพูดต่อไป ก็เป็นข้อมูลที่สังคมของผู้มีประสบการณ์ กับมนุษย์ต่างดาว ได้พูดถึงไม่เกิน10 ปีนี้เอง ทางเดียวที่พวกเขาจะรู้ได้ ก็โดยผ่านการเปิดเผยความลับ เรื่องมนุษย์ต่างดาวจากกลุ่มคนสามาน โดยมีคุณจีน รอดแดนเบอรี่ ผู้บุกเบิกคนแรก ดังที่ได้เกริ่นไว้เบื้องต้น ในบทที่ 3 ดิฉันได้พูดเรื่องการวิวัฒนาการของชาวแสง หรืออรูปภพที่ต้องการหาประสบการณ์หลากหลาย ผ่านรูปขันธ์ที่มีตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง จากการดูซีรีส์เรื่อง Star Trek The Voyager เนื้อหาของตอนนี้ที่กำลังจะเล่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ข้อเท็จจริงเรื่องดาวเคราะห์ทั้งหลาย เป็นสิ่งมีชีวิต เป็นความรู้ทั่วไป Common Knowledge ของจิตวิญญาณในจักรวาล และคงเป็นข้อมูลที่คนเขียนเรื่อง Star Trek ต้องรู้เช่นกัน จึงสามารถเขียนเรื่องที่ลึกซึ้งมากเช่นนี้ได้ ยานอวกาศ Voyager นำโดยกัปตันหญิงชื่อเจนเวย์ เป็นเหตุการณ์อนาคตยุคศตวรรษที่ 24 ได้หลงทางไปอยู่อีกด้านหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งเขาแยกเป็น 4 ส่วน เรียก Quadrant ซึ่งมีแกมมา เดลต้า เบต้า อัลฟา โลกของเราอยู่ในส่วนที่เรียกว่า Alpha Quadrant ยานอวกาศ Voyager ออกไปสำรวจจักรวาลได้หลงทางเข้าไปอยู่ใน Delta Quadrant จึงพยายามหาทางกลับโลกที่อยู่ใน Alpha Quadrant ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของกาแล็กซี ครั้งหนึ่ง ยาน Voyager ได้เดินทางมาถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ยังไม่มีมนุษย์อยู่ พอดีพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนยาน Voyager ใกล้หมด ต้องหาธาตุที่สามารถให้พลังงาน เพื่อนำมาใช้ขับเคลื่อนยานได้ พบว่าดาวเคราะห์ดวงที่อยู่ใกล้นี้แหละ มีธาตุที่สามารถเอามาใช้เป็นพลังงานขับเคลื่อนได้ แต่เป็นดาวที่มนุษย์ยังอยู่ไม่ได้ ยังไม่มีออกซิเจน เจ้าหน้าที่สองคนคือทอมกับแฮร์รี่ ที่จะลงไปเอาธาตุที่ให้พลังงานนี้ ต้องใส่ชุดอวกาศ มีออกซิเจนหายใจ เมื่อลงไปถึงเปลือกโลกนี้ ก็หาธาตุนี้พบ ซึ่งเป็นของเหลวสีเงินเหมือนปรอท เมื่อทอมกับแฮร์รี่เข้าไปแตะสารที่เหมือนปรอทนี้ ซึ่งเหมือนมีชีวิต ก็มีเหตุทำให้ออกซิเจนที่ติดมากับชุดอวกาศ หมดเร็วมากจนหมดสติไป อีกฉากหนึ่งเมื่อลูกเรือหายไป2คนและพลังงานขับเคลื่อนยานก็หมด กัปตันเจนเวย์จึงต้องเอายานโวยาเจอร์ลงจอดบนดาวดวงนี้ เพื่อค้นหาทอมกับแฮร์รี่ที่หายตัวไป ปรากฏว่าเจอเขาสองคนอยู่ในสภาพที่ไม่ต้องใส่ชุดยานอวกาศ สามารถหายใจได้เองบนดาวเคราะห์ดวงใหม่นี้ที่ทำความแปลกใจให้ทุกคน แต่เมื่อกลับเข้าสู่ยานอวกาศที่มีออกซิเจน กลับหายใจไม่ได้จะตายเอา กัปตันกับหมอจึงพยายามหาสาเหตุว่าทำไมทอมกับแฮร์รี่จึงหายใจได้เองบนดาวเคราะห์ดวงนี้โดยไม่มีชุดอวกาศที่มีออกซิเจน และก็มีเหตุการณ์ที่ธาตุเหลวเหมือนประหลอดนี้ตรึงยานโวยาเจอร์นี้ไว้ไม่ยอมให้ยานอวกาศลอยขึ้น พร้อมทอมกับแฮร์รี่ก็ฝ่าฝืนไม่อยากไปกับกัปตันและลูกเรือในยานอวกาศอีกต่อไป อยากอยู่บนโลกใหม่นี้บอกว่าเหมือนบ้านของตัวเองหายใจได้สบาย ในที่สุดเรื่องจึงเปิดเผยว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีจิตวิญญาณมีชีวิต conscious คือรับรู้ได้เองคิดได้ ก่อนหน้าที่ทอมกับแฮร์รี่มาแตะสารคล้ายประหลอดนี้ดาวเคราะห์นี้ก็รับรู้ผ่านหน้าตาของธาตุต่างๆที่เป็นดินน้ำลมไฟ รวมทั้งธาตุคล้ายประหลอดที่จะเอาไปใช้เป็นพลังงาน พอทอมกับแฮร์รี่ได้มาแตะธาตุนี้ ธาตุนี้ซึ่งมีชีวิตมีปัญญา Intelligent ก็สามารถดึงเอา DNA ของทอมกับแฮร์รี่และสร้างตัวเองขึ้นมาที่เหมือนทอมกับแฮร์รี่นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทอมกับแฮร์รี่ไม่สามารถหายใจได้บนยานอวกาศเพราะสองคนนั้นเป็นเพียงก๊อปปี้ของธาตุที่อยู่บนดาวเคราะห์นี้ไม่ใช่มนุษย์ ดาวเคราะห์ดวงนี้จึงเรียนรู้และต้องการให้มีรูปขันธ์เช่นทอมกับแฮร์รี่อยู่บนดาวเพื่อต้องการหาประสบการณ์ที่หลากหลายจากรูปขันธ์ที่มีตาหูจมูกลิ้นผิวหนังเหมือนทอมกับแฮร์รี่ ดาวดวงนี้จึงต้องการให้กัปตันเจนเวย์กับลูกเรือทั้งหมดปักหลักอยู่ที่นี่จึงพยายามยึดยานอวกาศไว้ไม่ยอมให้ไป ในที่สุดกัปตันจึงรู้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีชีวิต conscious ต้องการให้มีรูปขันธ์อยู่บนดวงดาวเท่านั้น กัปตันเจนเวย์จึงได้ทางออกว่าถ้าเช่นนั้นก็เพียงเอา DNA ของลูกเรือทุกคนไปเท่านั้น ดาวดวงนี้ก็จะสามารถสร้างก๊อปปี้ของลูกเรือทุกคนได้ เป็นจุดเริ่มต้นให้เขาสามารถสร้างสังคมและอารยธรรมของเขาที่มีรูปขันธ์เช่นมนุษย์เหมือนก๊อปปี้ที่ทำได้ไปแล้ว กับทอมและแฮร์รี่ ต่อมาลูกเรือจึงมาพบร่างของทอมกับแฮร์รี่ที่อยู่ในชุดยานอวกาศที่นอนสลบอยู่ หมายความว่า ทอมกับแฮร์รี่ไม่ได้ใส่ชุดยานอวกาศและไม่ต้องหายใจออกซิเจน เป็นเพียงก๊อปปี้เท่านั้น ตัวจริงของทั้งสองยังอยู่ในชุดยานอวกาศ ในที่สุดกัปตันเจนเวย์ก็ให้หมอจัดการเอา DNA ของลูกเรือทุกคนให้กับดาวเคราะห์ดวงนี้ เพื่อสร้างก๊อปปี้ของทุกคน ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือ ยานอวกาศโวยาเจอร์สามารถลอยขึ้นไปในอวกาศ เดินทางต่อได้อีก โดยที่มีกลุ่มคนที่เหมือนกับลูกเรือทุกคน อยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงนั้น ซึ่งจะสร้างสังคมและวิวัฒนาการต่อไปเป็นอารยธรรมของดาวดวงนี้ เนื้อหาหลักของตอนนี้เป็นเรื่องเดียวกับที่ชาวแสงอรูปภพต้องการหาประสบการณ์หลากหลาย ผ่านตัวกายที่มี ตา หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง ในเรื่องนี้ เป็นขั้นตอนที่จักรวาลได้วิวัฒนาการจนกระทั่งมีดาวเคราะห์แล้ว เพียงแต่ยังไม่มีรูปขันธ์ที่มี5อายตนะ ฉะนั้น ข้อเท็จจริงที่ว่า ดาวเคราะห์ทั้งหลายล้วนเป็นสิ่งมีชีวิต เหมือนโลกไกอาของเรา น่าจะเป็นความรู้ที่รู้กันโดยทั่วไปในหมู่อรูปภพและสิ่งมีชีวิตในจักรวาล แต่เป็นเรื่องใหม่มากสำหรับมนุษย์บนโลกนี้ เพราะถูกปิดเป็นความลับมานานโดยกลุ่มคนสามัญ แต่บัดนี้ความรู้เหล่านี้กำลังได้รับการเปิดเผยอย่างกว้างขวาง ผ่านสังคมของชาวแสง Light Beings ทั้งหลายบนโลกนี้ โดยได้รับความรู้จากจิตวิญญาณต่างมิติด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าความคิดที่ถ่ายทอดผ่าน Star Trek เป็นความรู้ที่ชัดเจนมาก เพราะมีภาพต่างๆให้เห็น จึงเห็นว่าควรนำมาแชร์ให้ลูกศิษย์ได้รับรู้ ช่วยจุดประกายแฟนซีรีส์ Star Trek ทั้งหลาย ให้ดูนิยายวิทยาศาสตร์ชุดนี้อย่างเป็นสารคดี จะช่วยให้เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาลได้มากขึ้น พร้อมเสริมความรู้เรื่องก่อนอวิชชาอีกด้วย